สวัสดีครับ สวัสดีครับรายการอุ่นใจใกล้ช่างนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมมาที่ศูนย์ จำหน่ายเกียร์นะครับที่ศูนย์ BM บางนานะครับ รถเกียร์คานิวัลเนี่ยเป็นรุ่นใหม่นะครับ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งว่าการบำรุงรักษานั้นยุ่งยากไหมสำหรับผู้ที่ซื้อไปใช้นะครับ เดี๋ยวมา คุยกับอาจารย์บุญมาสักนิดหนึ่งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ก็ แนะนำตัวหน่อยครับ
ผมคุณมาลิสตูพายครับ
ครับ
ในนามของเกียร์บางนานะครับผู้บริหาร
ครับ
ก็เลยแนะนำรถเกียร์คานาวันตัวใหม่ล่าสุดในปี 19 นี้นะครับ
ครับ
ก็รถเป็นรถที่ระดับพรีเมียมสำหรับครอบครัวนะครับเป็นรถอเนกประสงค์นะฮะใช้ประโยชน์ในการใช้
ครับ ได้ข่าวว่าขายดีมากเลยรุ่นนี้
ก็ขายดีครับรุ่นนี้เป็นรถที่ ยอดนิยม
ครับ
ในตลาด
ครับ
ระดับ ท่าน ประธานผู้บริหารก็ใช้กันเยอะ
ครับ นี่
ครอบครัว
ผมถามนิดนึงก่อนที่จะไป ดูแลรักษาเนี่ยการบำรุงรักษาการยืดอายุการใช้งานต่างๆก็แล้วแต่ เกียร์รุ่นนี้เนี่ย ราคานี่ประมาณสักเท่าไหร่ครับเนี่ย
ก็เริ่มต้นที่ตอนนี้มันมีรถของ ที่ผลิตในเวียดนามอยู่ที่1.3 ล้านกว่า แล้วก็มา
ล้านกว่า
ล้านกว่าแล้วก็มาอันดับ2เป็น1.9 ล้านกว่านะครับอันดับ3ก็เป็นตัวท็อปสุดก็อยู่ในที่2.3 ล้าน
2 ล้านกว่าตัวท็อปนะ
ล้านสอง ครับใช่ครับ
ครับ
ตัวท็อปก็ซึ่งมันจะมีประโยชน์ว่าอย่างเช่นพวกแอร์แบ็กที่มันใช้ประโยชน์ได้ถึง8จุดหลังคาซันรูฟ
ครับ
นะฮะ2ตอนนะครับ
แต่สวยนะรุ่นเนี้ย
สวยครับตัวนี้
สวย ทีนี้มาดูการดูแลรักษากันสักนิดหนึ่ง อาจารย์บุญมาแนะนำนิดหนึ่งว่ารถใหม่เนี่ยที่ผู้ใช้รถได้ซื้อไปใช้กันมากมายเลยเนี่ย ศูนย์เรื่องศูนย์บริการนะครับเป็นยังไงบ้างฮะตอนนี้
เรื่องการบริการเนี่ย รถในรุ่นนี้ ในการบริการเนี่ย warranty ถึง5ปี นะครับ
ครับ
150,000 กิโลที่ได้รับ warranty
ครับ
นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ระบบช่วงล่างระบบไฟฟ้าต่างๆซึ่งประโยชน์ใช้สอยดีแล้วก็ประหยัดน้ำมัน เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2,200 197 แรงม้า
ครับ
นะครับ ตัวเกียร์ automatic transmission เนี่ยเป็น8 speed
8 speed เลย
8 speed ใช่ครับ
ครับ
เป็นรถดิสเบรก4ล้อนะครับดิสเบรก4ล้อ
ครับแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าไปเสียในต่างจังหวัดอย่างเงี้ย มีศูนย์บริการหรือมีช่างที่จะดูแลไหมครับ
ในศูนย์บริการก็จะมีจังหวัดใหญ่ๆเช่นเชียงใหม่นะคร โคราชขอนแก่น
ครับ
ภูเก็ตนะฮะ ที่ได้ หาดใหญ่ แล้วก็ระยองนะครับ
ครับแล้วนอกนั้นนะจังหวัดอื่นๆนะ
แล้วก็ นอกนั้นจังหวัดอื่นก็อาจจะต้องอาศัยความช่วยเหลือของ อุ่นใจเพื่อนช่าง
เพื่อนช่างในกลุ่มอุ่นใจ
<laughs> ช่วยฝากดูแลนะครับ
นะครับก็
ช่วยฝากดูแล
เรามีเพื่อนช่างนะปัจจุบันนี้ก็300กว่าร้านนะครับ
ครับ
ร้านค้าเนี่ยที่ร้านซ่อมบำรุงนะฮะศูนย์บริการต่างๆพวกนี้ก็จะมี เพื่อนช่างที่ลงทะเบียนไว้แล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวก็จะเรียกอบรม
เรียกอบรมฮะพวกนี้อาจจะเพื่อนช่างที่สนใจนะฮะ
ครับ ครับ
ให้ความรู้กับเพื่อนช่างได้เป็นประสบการณ์ได้ความรู้ที่เติบโตอนาคตข้างหน้าที่คงจะได้ซ่อมได้การดูแลกับรถเกียร์ซึ่งรถเกียร์เนี่ยมันขายไปจำนวนเยอะนะฮะ
ครับ ครับ
อู่ซ่อมหรือศูนย์ซ่อมก็ยังน้อยอยู่
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนช่างในกลุ่มอุ่นใจใกล้ช่างนะครับในแอปพลิเคชันอุ่นใจก็เช่นกันนะฮะที่สมัคร
นะครับ
มาเป็นสมาชิกนะที่จะมาเข้าการอบรมรับการอบรมจากอาจารย์บุญมานะฮะแล้วก็ได้เช็คทั้งเกียร์แล้วก็ได้ความรู้ทั้ง BMW ด้วยนะควบ2เลยถือว่าเป็นโอกาสดีมาก
อ่า ครบสองอย่าง ใช่ครับ
นะครับก็ เดี๋ยว มีการนัดแนะกันอย่างไรนะแล้วก็
ครับเดี๋ยวส่งข่าวอีกที
ครับส่งข่าวกันอีกทีในกลุ่มเพราะว่าอาจารย์บุญมาเองก็อยู่ในกลุ่มไลน์อุ่นใจอยู่แล้ว
ใช่ครับ
นะครับแล้วพูดถึงเนี่ยรถเกียร์รุ่นนี้เนี่ย จะต้องระวังอะไรเป็นพิเศษไหม
ส่วนระมัดระวังในเรื่องนี้ซึ่งรถยังใหม่อยู่ เท่าที่ลูกค้าใช้ตั้งแต่แสนกิโลแล้วก็ยังปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ค่อยมีอะไรก็เช็คตามรอบตามปกติอยู่ซึ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คเบรกเช็คระยะการเช็คก็ที่10,000 กิโลนะฮะ
ครับ
น้ำมันเครื่องเราใช้อยู่ถึง7 ลิตร
ครับ7 ลิตรเลย
นะฮะดีเซล7 ลิตร
เกียร์อะไรต่างๆพวกนี้มีปัญหาไหม
ไม่มีนะครับ
ครับ
ปกติดีรถใช้ดี
ที่ขายไปเนี่ยผมว่าระยะเวลานี้เป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
เป็นปีละรถ
ครับ
ใช้สูงสุดก็จะมา180,000พวกนี้นะฮะที่เข้ามาซื้อก็ยังปกติอยู่ระบบเกียร์
อ๋อก็นั่นหมายถึงว่าท่านที่ซื้อรถเกียร์ไปแล้วก็เข้า
ใช้งานดี
service ตามระยะกำหนดเวลาพวกนี้การถ่ายของเหลวต่างๆถ้าเกิดดูแลดีมันก็ไม่เสียระหว่างการใช้งาน
ใช่ครับ ไม่เสียครับใช้ดีครับ
นะผมว่าไม่ว่าแต่เฉพาะรถเกียร์นะอาจารย์บุญมามันจะเป็นรถรุ่นไหนก็แล้วแต่เนาะ
ใช่ครับ
มันก็แบบว่าถ้าดูแลรักษาดีอะไรดีเนี่ยไม่รอให้มันเสียเสียก่อนมันก็จะไม่เสียหายมาก
ใช่ครับ
นะอย่างพัดลมไฟฟ้าอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมครับหม้อน้ำอย่าปล่อยให้มันน้ำแห้งอะไรต่างๆตรงนี้เดี๋ยวเปิดดูได้ไหมเนี่ยเปิดดูได้เนาะ
อ่า ครบได้ได้ รถใหม่ๆก็ยัง
เปิดดูได้วันเดี๋ยวเปิดให้ผมดูนิดนึง อันนี้เป็นรายการสดนะครับ รายการอุ่นใจใกล้ช่าง เราก็มาพามาที่ศูนย์ซ่อม BM บางนาเนี่ยฮะมาเปิดให้ดูกันสักนิดนึง น้ำหรือน้ำยาหล่อเย็น coolant เนี่ยนะฮะขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนของพัดลมไฟฟ้า
ลมไฟฟ้า
ผมว่า สัก 80,000 กิโลหรือ 100,000 กิโลอย่าให้เกินเนี่ยต้องตรวจเช็คแล้วนะอาจารย์บุญมา
ใช่ครับก็ส่วนของพวกรังผึ้งนี้อาจจะฝุ่นเยอะใช่ไหมฮะเราก็ต้องทำความสะอาด
นะ ส่วนตรงเนี้ย นะ บ่อยๆ
พวกนี้
นะ
รับอากาศเยอะ
ครับ อากาศภายนอกฝุ่นละอองเข้ามาอุดตันอย่างเงี้ยเนาะ
อากาศภายนอกฝุ่นละอองเยอะครับแผงรังผึ้งเนี่ย
ใช่
พวกนี้
มันก็ถ่ายเทความร้อนได้ดีปุ๊บเนี่ยมันสะอาดเสร็จปุ๊บทำให้เครื่องยนต์เนี่ยยืดอายุการใช้งานได้
ยืด ใช้งาน
เพราะว่ามันระบายความร้อนได้ดี
ในรถเกียร์รุ่นนี้ก็ในห้องเครื่องเนี่ยกว้าง
ครับ
ระบบการบำรุงรักษาการดูแลต่างก็เหมือนรถเก๋งเราซึ่งมันกว้างซึ่งจะไม่เหมือนรถตู้ที่มันแคบนะฮะพื้นที่แคบการซ่อมยากแต่รถเกียร์เราเนี่ยพื้นที่กว้าง
ครับ
นะฮะการซ่อมการถอดประกอบไม่ยาก
นะจะง่ายเนาะ
ง่าย ง่ายกว่า
นี่ฮะผมจะพามาดูสักนิดหนึ่งระบบแอร์นะฮะเด็กมาชี้ให้ดูสักนิดหนึ่งว่า ระบบแอร์ของเขาเนี่ยมีระบบ Heat Exchange นะเข้ามาแล้วนะครับระหว่างด้าน Suction แล้วก็ Discharge นะครับเนี่ยตรงนี้ฮะเหมือน Mercedes-Benz เลยนะครับเนี่ยถือว่าระบบ Heat Exchange เนี่ยแสดงว่าลดอุณหภูมิได้ดีทำให้แอร์เย็นฉ่ำอย่างสม่ำเสมอนะเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับรถรุ่นใหม่ๆมีแล้วเห็นไหม ครับ
ระบบแอร์เราก็เป็นแอร์ auto ซึ่งเทียบเท่าเหมือนยุโรปนะฮะรถเกียร์เรา
ครับ อ๋อระบบแอร์ auto อะไรต่างๆการบำรุงรักษาต่างๆพวกนี้พวงมาลัย
ใช่ครับ
power ก็ยังใช้อยู่
ใช้อยู่
นะฮะแต่ไม่ได้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า
ไม่ไฟฟ้า
นะ
power ใช้
เป็น power นะครับ ก็ สวัสดีเพื่อนช่างทุกท่านแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชมกันอยู่นะครับ
ครับ
นะนี่ก็อาจารย์บุญมานะฮะเดี๋ยวเรา ดูจากตรงเกียร์นะฮะการบำรุงรักษาก็เหมือนรถปกติทั่วไปไม่มีอะไรพิสดารดูแลง่าย
ดูแลง่าย ดูแลง่ายห้องเครื่องกว้าง
ครับ
การรื้อการประกอบไม่ยุ่งยาก
ครับ
นะฮะ
ทีนี้ไหนๆก็ได้มาพูดคุยกับอาจารย์บุญมาแล้วเนี่ย มาถึงเรื่อง BMW ตอนแรกเราบันทึกเทปไปอันนี้จะเป็นรายการสด
ได้ครับได้
นะฮะ ช่วยบอกสักนิดหนึ่งว่าท่านผู้ชมที่ ชมรายการอุ่นใจใกล้ช่างอยู่เนี่ย Mercedes พูดผิดฮะขอโทษฮะ
BMW
ฮะ BMW รุ่นไหนที่แบบน่ากลัวที่สุดอะค่าซ่อมบำรุงสูงอะไรอย่างเงี้ย
ค่าซ่อมบำรุงสูงก็อาจจะเป็นพวก 4V พวก X6 X5 นะฮะตระกูล X ทั้งหมด
ครับ
ที่มันจะค่าการดูแลสูงแล้วก็เป็นรถรุ่นซีรีส์7ที่มันดูแลสูงนิดนึงเรื่องอะไหล่เรื่องแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วก็ขึ้นอยู่กับการบำรุงรักษา
ครับ
ระยะ service การตรวจสอบพวกนี้
อุปกรณ์อะไรเนี่ยที่มันเสียแล้วแบบโอ้โหมันซ่อมแพงกว่าเขาเลยเนี่ยมันอะไรครับ
ก็อาจจะเป็น ในส่วนของเรื่องกล่อง ECU กล่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ไว้สำหรับอย่างเช่น
ครับ มันเสียง่ายไหมครับ
ก็ไม่ง่ายนะครับ
ครับ
ก็ความคงทนดีนะฮะ
สาเหตุที่เสียเนี่ยหลักๆคือมันมาจากอะไรนะ
ก็อาจจะด้วยหนึ่งเรื่องของระบบความชื้นหรือว่าระบบไฟฟ้าต่างๆในตัวรถเนี่ย ตัวระบบไฟฟ้าเรื่อง main ของแบตเตอรี่ต่างๆเนี่ยมัน low
ครับ
ถ้า low ไฟเราก็ drop ECU ที่ไปเลี้ยงกล่องต่างก็เริ่มประสิทธิภาพเริ่มน้อยลง
ครับ
หรือรถที่มันจอดนานๆที่ไม่ได้ใช้งาน
มีการดึงกระแสไปดึงกระแสมา
ดึงกระแสการกินกระแส
กินกระแสมากไป
เนี่ย ก็จะทำให้แบตเตอรี่เรา low นะฮะเริ่มจะมีปัญหาอุปกรณ์ต่าง
แล้วก็ทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์มันเสื่อมสภาพเร็ว
เสื่อมสภาพเร็วกว่าปกติ
อื มครับ
นะฮะ
แล้วเรื่องเกียร์อะไรต่างๆพวกนี้โอ้โหน้ำมันเกียร์อะไรต่างๆเนี่ย
เรื่องเกียร์ เรื่องเกียร์ผมว่าไม่น่ากังวลอยู่ที่การดูแลรักษาเรื่อง service ต่างๆเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
ครับ
ลักษณะการขับรถของเรานะฮะอยู่ที่การขับด้วยถ้าไปขับในถนนที่มันติดบ่อยๆเหยียบปล่อยเหยียบปล่อยก็ส่งผลกับเรื่อง
ครับ BM รุ่นไหนที่เกียร์แบบว่าเสียแล้วแพงที่สุดครับ
ก็อาจจะเป็นรุ่นซีรีส์7 ในตัว
ซีรีส์ 7
F02
แพงนี่ราคาประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ประมาณการอยู่ 300,000
โอ้โห
นะฮะประมาณ
300,000นี่ซื้อรถ ญี่ปุ่นได้คันเลยนะ
ในหนึ่งคัน
<laughs> นะครับ ก็ เห็นไหมครับว่ามันอยู่ที่การบำรุงรักษาจริงๆนะ
ความรักษา
ครับแล้วพวกอุปกรณ์ไดชาร์จอะไรต่างๆพวกนี้ล่ะครับ
ไดชาร์จ
เป็นไงฮะ
ซึ่งไดชาร์จเราก็มีเปลี่ยนบ่อย
ครับ
สำหรับอย่างเช่นพวกดีเซลพวกนี้
ครับ
เนื่องจากว่าอายุการใช้งานเกินจาก 5 ปีแล้วก็เริ่มจะได้เปลี่ยนได้บำรุงรักษา
เริ่ม เสื่อมสภาพตามกาลเวลา
ตามกาลเวลาของเขา
ครับ
เรื่องแอร์ที่ตามมาแอร์นี่ได้บ่อย เรื่องแอร์นี่เยอะนะครับแอร์นี่มีการเปลี่ยนคอยล์เย็นคอมเพรสเซอร์แอร์
ครับเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ว่าผมว่าไม่ได้เฉพาะ
เยอะ
BMW นะ รถหลายๆค่ายก็เหมือนกัน คือเขาแบบว่าเหมือนแบบถึงระยะเวลาปั๊บเนี่ย เสียเลยอะ
ใช่ครับ
นะกำหนดได้เลยนะณปัจจุบันนี้ นะครับ
ก็ เริ่ม 5 ปีปีที่ 6 ที่ 7 ก็เริ่มจะได้ซ่อมแล้วล่ะครับ
ครับ แต่บางรุ่นนะอาจารย์บุญมา ผมเจอบ่อยมากเลยตระกูลของไฮบริดทั้งหลาย ผมเจออยู่ค่ายหนึ่ง รถไม่ค่อยได้ใช้นะฮะเป็นไฮบริด plug-in 40,000 50,000กิโล 60,000กิโลตู้แอร์รั่วแล้ว
ครับ
แล้วโอ้โหราคานะ แรงมาก
แพงครับแพง
แรงมากแรงแรงทีเดียว คอมเพรสเซอร์ถ้าเกิดว่ามีการ เติมน้ำยาแอร์บ่อยๆเนี่ยตรงนี้ไม่สมควร เพราะพอเติมไปปุ๊บเนี่ยพอสารทำความเย็นเข้าไปในระบบปุ๊บ พอเวลามันรั่วน้ำมันมันก็รั่วออกไปตามน้ำยาด้วยเสร็จแล้วคอมเพรสเซอร์เสียคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าตัวหนึ่งหลายแสนนะ
หลายแสนแพงครับตัวนี้
แพงมาก
แพงมาก
นะครับพูดถึงระบบอื่นๆก็เช่นกันนะอย่างเช่นพวก ที่เขากลัวกันที่สุดคือพวกเกียร์แล้วก็พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลาย
ใช่ครับ
ถ้ามันไม่ถูกความชื้นหรือว่าการดูแลดีนะผมว่าเสียยากเหมือนกันนะ
ก็ยากอยู่ครับยากอยู่
การลงมา ใช่ไหมครับ
เพราะบางท่านก็ใช้4-5 แสนโลยังไม่เป็นไร
ครับ
ก็มีการดูแลที่ดี
ครับ สำคัญเนาะในการดูแลเนี่ย
เรื่อง ในรถรุ่นใหม่ๆก็คือเรื่องของกำลังไฟอย่างเดียวเรื่องแบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญครับ
อืม ครับ แบตเตอรี่เนี่ยกับรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมันต้องเปลี่ยนตามสเปคเลยไหมพี่
ก็ ได้ฮะหาสิ่งที่เราหาแบตเตอรี่ที่มันใกล้เคียง ที่สามารถที่จะใส่แอมป์ได้
แอม ครับ
ค่า CA มันได้นะฮะเนี่ยเราสามารถที่จะเทียบใส่ได้
นะ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ารถไอ้บางรุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ ค่า CCA ไม่ได้เนี่ยมันก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันผิดเพี้ยนกันไปเลย
ครับ
เจอบ่อยไหมครับ
ก็น้อยรายฮะ
น้อยรายใช่ไหม
น้อยรายครับส่วนใหญ่ก็เราก็ใช้แบตเตอรี่ทั่วไป
ตามสเปค
เพราะว่าลูกค้าก็พอแบตเตอรี่20,000ก็ถอยกันแล้ว ไม่ไหวเหมือนกันบางรายก็ไม่อยากใช้
ครับ
ซึ่งมันแพง
ครับ
นะฮะ
โอ้มันแพงมาก
แพงมาก
เพราะว่าเขาก็ต้องเปลี่ยนที่ว่าเฮ้ยค่า CCA ได้จำนวนแอมป์ได้อะไรได้พวกนี้นะ
CA ได้ลงแอมได้ ครับ
แรงดันไฟฟ้าพวกนี้สำคัญเนาะ
สำคัญฮะกับรถรุ่นใหม่ๆจำเป็น
สำคัญ ครับ จำเป็นทีเดียวนะครับ
จำเป็น
ก็ท่านที่ชมอยู่นะครับนะมีคอมเมนต์อะไรบ้างไหมมีใครมาทักทายบ้างไหมต้องถามคน ถ่ายให้แล้ววันนี้นะครับวันนี้ผมก็อยู่กับอาจารย์บุญมานะครับ ก็ รายการอุ่นใจเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้นะถ้าเกิดว่าไม่มีผู้สนับสนุนรายการนะครับก็ นอกจาก รถเกียร์แล้วรถ BMW จริงๆแล้วอ่ะอยากจะพาไปหน้างานแต่ทีนี้ว่าเสียงตรงนี้ค่อนข้างจะ มันจะง่ายเพราะเราไม่ได้ใช้ไอ้ตัว อะไรนะแม่ผมลืมไปแล้วไวเลสนะแม่ อายุมากก็เป็นอย่างเงี้ยจะจำอะไรไม่ค่อยได้ <laughs> นะครับ ก็ BMW นะก็ฟังจากอาจารย์บุญมาไปแล้วการบำรุงรักษาเท่านั้นที่จะประหยัดเงินให้สำหรับท่านผู้ชมได้นะครับสำหรับผู้ใช้งานรถ BMW อยู่นะครับเรื่องถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรต่างๆพวกนี้ราคาเป็นไงบ้างฮะอาจารย์บุญมา
ราคาก็ ซึ่งเราทำแล้วก็อย่างพวก synthetic ที่มัน100%เนี่ย
ครับ
นิดนึงเราก็อยู่500นิดหน่อย
โอ้
ลิตร
แล้วถ้าเกิดเจอไป 7 ลิตรนี่เท่าไหร่เนี่ย500กว่าบาท
ใช้ดี
นะ ก็เอาเรื่องนะแต่ว่าทีนี้ไอ้พวกน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยมันยังถูกกว่าค่าอะไรที่มันจะเกิดความเสียหายถ้าเกิด ท่านที่ใช้รถนั้นไม่ดูแลตามระยะเวลาหรือเปลี่ยนถ่าย น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ตามระยะเวลาที่ทางศูนย์บริการนั้นกำหนดนะมันจะเกิดความเสียหายมากทีเดียว
ใช่ครับ
นะครับส่วนของน้ำมันที่แบบว่าน้ำมันเกียร์แบบไม่ต้องถ่ายเลย อย่างเงี้ยอาจารย์บุญมาแนะนำยังไงฮะแนะนำท่านผู้ใช้รถสักนิดหนึ่ง
สำหรับน้ำมันที่ไม่ถ่ายเลยเนี่ย ซึ่งมันระยะสภาพอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนนะฮะ
ร้อนชื้นด้วย
มันร้อนชื้นแล้วซึ่งเราไม่เคยมีการเปลี่ยนเนี่ยวัสดุชิ้นส่วนข้างในเนี่ยเกิดการสึกหรอนะฮะเกิดการเสียดสีมันก็อาจจะมีพวกน้ำมันเป็นลักษณะมันเสื่อมสภาพมัน เป็นลักษณะดำสกปรกก็มีบ้างเริ่มจะมีแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วเนี่ยผมว่าสบายใจเพราะส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะเปลี่ยนกัน โดยมากแสนนิดหน่อยแสนต้นๆเขาจะเปลี่ยนกัน ปัจจุบันนี้ลูกค้าก็อาจจะไปเปลี่ยนกันที่50,000 60,000ก็กลัวกังวลเรื่องการที่ว่าเกียร์จะมาพังมาเสียหายสู้เปลี่ยนน้ำมันให้มันตามรอบดีกว่า
ครับ
นะการดูแลจะเป็นลักษณะนั้น
แต่ที่เขาบอกว่าระบุว่า ไม่ต้องถ่ายเลยอย่างเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหม บ้านเรานี่ต้องถ่าย
ก็ บ้านเราน่าจะเปลี่ยนดีกว่า
ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนดีกว่า
ไม่งั้นเกียร์พัง
ใช่จะเปลี่ยนเกียร์
เกียร์พังลูกหลายแสน
ใช่ครับ
นะ
เพราะซึ่ง ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยเรื่องเงื่อนไขการ warranty เขาก็หมดแล้ว
ครับ
ก็มากังวลเรื่องการเกียร์จะพังไหมนะลูกค้าก็กังวลกัน
ครับ
ก็เริ่มมีการเปลี่ยน
อ่าฮะ
ปัจจุบันนี้ก็เริ่มมีการเปลี่ยนบ่อย เปลี่ยนมากเปลี่ยน
ครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมนะที่ใช้รถอยู่ระบบใดก็แล้วแต่ในรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าสมมติว่าเขาบอกว่าเอ้ยไม่ต้องถ่ายน้ำมันเกียร์ต้องถ่ายนะครับอย่ารอให้เกียร์พังถ้าเกียร์พังท่านเสียเกียร์ทั้งลูกหลายแสนนะครับก็ ผมว่าสมควรแก่เวลาแล้วนะวันนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับก็ขอบคุณอาจารย์บุญมานะฮะ
ได้ครับได้ ครับ
แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ โลโก้สวยบริษัทจานทองนะครับบริษัทจานทองนะครับนนทบุรีจำหน่ายอะไหล่แอร์รถยนต์ทุกชนิดนะครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ LC นะครับน้ำมันเครื่อง LC นะฮะแล้วก็อีกหลายส่วนเหมือนกันตั้งแต่ coolant เลย น้ำมันที่ เติมในถังเพื่อล้างชะล้างหัวฉีดนะฮะอันนี้ดีจริงนะครับแล้วก็ขอบคุณผลิตภัณฑ์ของ Eco Air นะฮะ Eco Air นะครับเครื่องล้างแอร์โดยที่ไม่ต้องถอดตู้แล้วก็น้ำยาล้างตู้แอร์นะครับที่มีอย.รับรองนะครับเพราะว่าน้ำยาล้างแอร์เนี่ยสำคัญมากฮะ ถ้าเกิดว่าท่านเอากรดไปล้างกรดมันติดค้างที่ตัวคอยเย็นทำให้เราสูดดมเข้าไปนะฮะในร่างกายเราเนี่ยผมว่ามีผลเสียนะครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็ขอบคุณ ผลิตภัณฑ์นะฮะไอเบิร์กนะครับผลิตภัณฑ์สารทำความเย็นนะฮะไอเบิร์กน้ำยาแอร์รถยนต์นะครับนะก็มีหลากหลาย ยี่ห้อนะฮะแต่หลักๆก็คือบริษัทไอเบิร์กเนี่ยนำเข้ามาซึ่งเป็นน้ำยาระดับ 5 ดาวทีเดียวนะครับพรีเมียมก็มีของ US ก็มีนะครับก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยครับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปก่อนไว้พบกันคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ